พี่มาหยัง กินข้าววะ กับซุปบักเขีย น้ำเย็นบ่ เดี๋ยวจะได้นี่ไหนไปหยิบ
เอ้ย น้องกินข้าวเบิดปั้นบักใหญ่นึง
หลายปันด้วย
หลายปั้น
กินข้าวน้ำนี่หน่อยวะ อุ้ย
เอิ้นยายมากินข้าวเนี่ย
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง เอาติ๊บข้าวล่ะ มา กินข้าวน้ำกันครับผม
ย่าเรากิน
ยายแล้วบ่กินบ่ สวัสดีครับ
ซุปบักเขียเด้
ซุปบักเขีย
เฮ้ยงาเข้าตาข่อย
ตัวไหนว่าสิขัวไข่ เอามือกล้องก่อน บรรยากาศ เห็นบ่กับเขากับน้ำ กับเขามีอย่างเดียวนี่นะมันยังเห็นสับ
เขาก็กินย่างเดียวแล้ว
ฮะ
เขาก็กินย่างเดียวแล้ว
มีหลายอย่างมันเห็นบ่สับ นี่
มีหลายอย่างมันหิวน้ำหลายอย่างค่ะ มึงเหือข่อยพี่น้อง
หยอดผักกระถินอ่อน ห้อม ตาพัดลมบ่ เอาพัดลมบ่
ข่อยหนาว ข่อยหนาว ข่อยต้องการ
เดี๋ยวไปเอาพัดลมมาให้
บ่
ฮะ
บ่เอา กินโลด
เอาหรือบ่เอาอยู่นี่
บ่เอา
คือว่าฮ้อน
เอา
ฮะ คือว่าฮ้อนเดี๋ยวไปเอาพัดลมมาให้บัดบ่เอา คือว่าเดินสายมา มันเขาอึมเพื่อ ถ้าพี่น้องไม่กินไม่ปลา
เขาไปกัดทางไหนแท้
เฮ้ยปลามือบ่
หอมบ่ มันหอมบ่
มันกันหีบ่ มันละพาไม่กินในป่าในดงเลย สาเหตุที่บ่ให้ มันดูด มันดูดแสบตัว
เด็กน้อยเล่นอยู่หน้าบ้าน เด็กน้อยใหญ่กับเด็กน้อยน้อย เด็กน้อยบี <laughs> เด็กน้อยนวล <laughs>
เขาอยู่ในป่าอยู่ตอนนี้ หาชีวิตรอดในป่า
อืม
เขาก็เก็บบักเขือมา แซ่บตัวน่ะ แซ่บเสยพี่น้อง อือหือ
มันแม่นบ่ เจ้าเห็นเด็กน้อยบ่
น่าครับ
คลิปเด็กน้อยอะ เด็กน้อยส่ำอั่นน้องพิมอะ แต่ว่าเป็นผู้ชาย
อืม
เขาเจ้าไปจับกุ้งในน้ำตกมันแม่นอยู่ เอามาเผา
ประเทศอะไร
บ่รู้ เว้าบ่แม่นประเทศไทย
ถ้าบ่แม่นประเทศไทยแม่นอยู่
บ่
หรือไม่เขาเจ้าก็ เมฆขึ้นมา
อืม เพราะว่าหือกุ้งในน้ำตกก็มี
กุ้งในน้ำตกก็มี
เด้อ คือกุ้งที่เขาเผาให้ลูกเขากินแหม
เดี๋ยวอาจจะมีก็ได้
ข้อยเลยงงนะ แต่ว่าข้อยฟังภาษาเพิ่นบ่รู้เรื่องดอกหวะ ข้อยเบิ่งภาพซื่อซื่อ
เพื่อเป็นอรรถรสในการ เสพ เนื้อหาของเขาเจ้าเขาเจ้าก็สร้างเพื่อความบันเทิง
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดดีดีเด้อ ตำพริกใส่กะโหลกแหม โอ้ยแซ่บ
ส่วนผัก
ที่นี่มีหมู่
นอกผักกระถินอ่อน
ยอดผักกระถินอ่อนบ้านข้อยงามอีหลีพี่น้องข้อยบ่ได้เว้าเล่น กินข้างเฮือน ย่านนักร้องหลายโพด เลยมากินข้างเฮือน
มันบังบ่ล่ะ
บัง
น่ากินข้าว
กิน เพิ่นอยู่นำเขาเป็น เห็นบ่
เป็นหยัง
จ๋า
บ่เห็นพ่อกับแม่ซื่อดอก
เขาป้อนข้าวกับปลา
กินบ่ล่ะ
หลายแล้วเด้
มันได้เล่นแล้ว
ปิ้งปลาแหะ อันปิ้งปลาได้ ได้มาป้อน
พ่อจะเอาถังไปคืนป้านวลหรือบ่
ถัง
ถังที่เอาใส่ปลาเข็งมา เอาไปคืนแล้ว
บ่คืนแล้ว ข่อยนึกว่าถังเฮา
ถังเรา
เออ ข่อยนึกว่าถังเฮา
เสียงเพลงเต็ม
ข่อยนึกว่าถังเฮา ข่อยก็เอาโฮมไว้หั่นล่ะ
ถังป้านวล
ก็
พอไปเฮ็ดถังติดได้ล่ะ แต่เขาไปเฮ็ดบ่ติด
ครับ
พอไปเฮ็ดติด สายยางมันอ้ายอันพรโสคุณ บ่แมง นั่น นั่น แสนอันนั้น
คุย
มันไปแล้วลูก มันไปแล้ว ไปไกลๆ ล่ะ ไปแล้ว
อิ่ม
เขาจะอิ่ม
อิ่มบ่
ไม่จับค่ะ อ้าปากค่ะ อ้าปาก
ผักหลายๆ แซ่บเนาะ
แซ่บซะเนาะ
จ่งน้ำไว้เมียส่ำนี้ เพราะว่าเพิ่นกินน้ำบ่หลาย มันเสียดาย
เจ้าพ่อออกมาแล้ว
ไปไส
ข่อยจะไปอันน่ะ
ไปไส
ข่อยอยากกินอันนี้
ไปอยากกินหยัง
อยากกินหมูกระทะ
ไปซื้อหมูกระทะ ไปกินยามแลงบ่
เฮียนี่ไหม
กินยามแลงบ่
ยามแลงบ่ กินมื้อสวย
มาซื้อน้ำจิ้ม อิ่มบ่
อิ่มจ้ะ <laughs> พี่น้อง เฮียเข้าตาข่อย ข่อยไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ นี่ข่อย
อิ่มอะ ที่ข่อยตาเบลอนี่
อันบ่ได้เอาทิชชู่มา
มากินในกลางป่าเนาะ กับบุญสู้ๆ แล้ว สวัสดีครับ
มีแต่เสียละ